กินข้าวหน่อยเร็ว
ไม่เอา
น้ำเพชร พี่อุตส่าห์เป็นห่วงกลัวว่าน้ำเพชรจะหิว ทำไมมาปัดช้อนพี่ทิ้งอย่างนี้ล่ะ ช่วงนี้เด็กๆเบื่ออาหาร ทำยังไงดีนะ ฮะลองหาข้อมูลในเน็ตดีกว่า นี่ไง เจอแล้ว
ว้าวของเล่นเยอะจังเลยอ่ะพี่เจนั้นเราไปเล่นกันไหม
นี่งั้นไปเล่นอันนี้นะ
น้องเพชรว่าเล่นอันนี้ดีกว่านะ
โอเคไปเลยไปเร็วเร็วเร็ว
งั้นหนูเล่นก่อนนะ
เราด้วยสิ อะไรเลย โห เราดูเราบ้างนะดูเราบ้างนะ
โอเค
โอ้ยโอ้ย
นั้นหนูเล่นอันนี้นะ
เดี๋ยวเราแบ่งให้นะ
โอเค
มาพร้อมนะ1 2 3มาเฮ้ย
แม่สนุกจังเลย
ดูเรานะเฮีย
พี่เจลระวังน้ำด้วยนะ
โอเค
ว้าวลูกสองอ่ะ
ไม่แกว่งนั้นเหรอโอ้โห นั่นมันไม่ชิมแปนซีชัดๆเล่นเลยไปเล่นนู้นกันดีกว่า
เล่นสไลเดอร์ใหญ่ดีกว่า
โอ้โห ไปทางยากซะด้วย
แค่นั้นว้าว
เล่นนั่นนู้นกันเร็ว
บ๊ายบายไปแล้วนะพี่เจล
โอเคไปรอเราข้างล่างนะ ว้าวไปเลย เรากำลังจะไปแล้วนะ หาไม่เจอ ไปเล่นนู้นกันดีกว่า ไปเล่น ไอ้เพชรอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้
บ๊ายบาย
ไปดีกว่า
เอาเราด้วย ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้ำเพชรพี่เจล ได้เวลากินข้าวแล้วไปกินข้าวกัน
ไม่หนูยังไม่หิวหนูยังเล่นสนุกกันอยู่เลย
ใช่ค่ะขออีก10 นาทีนะคะ
หมดเลย
ถ้าครบ10 นาทีแล้วตามไปนะ
ค่ะไปเลยไปเลย เอาจะจับได้ไหมเนี่ย โอ้โห มันดูยากจัง ไปเร็วไปเร็วจะไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแกว่งไปมาอยู่นี่ โอ้
ถึงแล้วนะ
รอด้วย
ไปแล้วนะ
ไปเลย
นี่ก็นานแล้วนะเนี่ยทำไมเด็กๆยังไม่มาอีกเนี่ยอาหารจะเย็นแล้วนะสงสัยจะเล่นกันจนลืมแน่ๆเลยงั้นเดินไปตามหน่อยก็แล้วกัน น้ำเพชรพี่เจล อาหารจะเย็นหมดแล้วนะคะทำไมยังไม่มากินข้าวกันอีก
อาหารเย็นหมดงั้นหนูก็ไม่ต้องกินแล้วสิคะ เย้ดีใจจังเลย
โอ้ยไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพี่หมายถึงจากร้อนๆมันกลายเป็นเย็นหมดแล้วถ้าไม่ยอมไปกินพี่จะมาป้อนที่นี่เองนะไปแล้ว
โอ้ยไม่อยากกินข้าวเย็นเลย
โอ้ไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าเนาะ
ไปปีนหน้าผากัน
ปะ
น้ำเพชร กินข้าวหน่อยเร็ว
ไม่เอา
น้ำเพชรพี่อุตส่าห์เป็นห่วงกลัวว่าน้ำเพชรจะหิวทำไมมาปัดช้อนพี่ทิ้งอย่างนี้ล่ะ
หนูขอโทษค่ะ ก็หนูอ่ะบอกพี่จิ๊บแล้วไงว่าหนูไม่อยากกินข้าว หนูอยากเล่น
ใช่ พวกหนูหิวเมื่อไหร่หนูก็ไปกินเองแหละค่ะ
ดูสิข้าวเลอะหมดเลยอ่ะพี่อุตส่าห์หวังดี
พี่จิ๊บจะโกรธเราไหมเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราไม่อยากผัดชนชิ้นแบบนั้นเลย
ไม่เป็นไรหรอก เราขอโทษพี่จิ๊บไปแล้วนี่
เฮ้ยช่วงนี้เด็กๆเบื่ออาหารทำยังไงดีนะ ฮะลองหาข้อมูลในเน็ตดีกว่า นี่ไงเจอแล้วเบนไซรัปมี DHA เข้มข้นถึง 70% สูงกว่าในท้องตลาดตั้ง 6 เท่า มีส่วนช่วยให้เจริญอาหารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกทั้งยังบำรุงสมองและสายตาอีกด้วยโอ้โห มีคนกินเพียบเลยใครๆก็กินเบนไซรัปกันทั้งนั้นเลย อย่างนี้ถ้าเราให้เด็กๆกินทุกวันหลังอาหารเด็กๆต้องกินได้เยอะขึ้นแน่เลย สั่งเลยดีกว่า
มากินข้าวกัน
แต่วันนี้อาหารไม่ค่อยน่ากินเลยอ่ะพี่เจล
กินไม่ถนัดเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นใหม่ อร่อยไหมน้ำเพชร
อร่อยนะ แต่หนูไม่ค่อยหิวอ่ะ
พี่ก็เหมือนกัน อิ่มเนี่ย
อ้าววันนี้อาหารไม่อร่อยเหรอทำไมอิ่มกันไวจังอ่ะ
อร่อยค่ะ แต่ช่วงนี้หนูรู้สึกเบื่ออาหารค่ะ
เบื่ออาหารเหรองั้นมาทานนี่กันเลย
นี่มันน้ำมันปลาเบนไซรัปนี่คะ หนูเห็นยูทูบเบอร์หลายคนกินกันทั้งนั้นเลย
ใช่ น้ำมันปลาเบนไซรัปเขามีประโยชน์มากๆเลยนะ ในขวดเนี้ยอุดมไปด้วยวิตามิน A E D B12 และมีโอเมก้า 3 ที่มีส่วนผสมของ DHA ถึง 70% ที่สำคัญน่ะ อร่อยรสผลไม้รวมกินง่าย ใครๆเขาก็เลยกินกันไงล่ะ
อยากลองทานหรือยัง งั้นหนูกินเลยนะคะ
พี่กินด้วยนะ ว้าว ว้าว มีถ้วยให้ด้วย
โอ้ ขวดเขาน่ารักมากเลยพี่เจดูสิมีตาด้วย
ดูตาดูตา
โอ้ DHA ถึง 70% เลย
เหมือนหน้ากล่องเลย ชนเลย
อร่อยมาก พี่จิ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูหิวมากเลยพี่จิ๊บมีอะไรให้กินไหมย่าหนูหิว
อ้าวไม่รอพี่เจลกลับมาก่อนเหรอจะได้กินข้าวพร้อมกัน
ไม่เอาหนูหิว
งั้นไปนั่งก่อนเดี๋ยวพี่จิ๊บหาอะไรไปให้กินนะ
ค่ะ พี่จิ๊บเสรียังน้องน้ำเพชรหิว
มาแล้วมาแล้วนี่โอ้ไปหิวมาจากไหนมาเนี่ย
น้องน้ำเพชรหิวเลยอ่ะ
ไปโรงเรียนเล่นเหนื่อยมาใช่ไหมเนี่ยหิวขนาดเนี้ย
อร่อยจังเลย
โหสงสัยจะหิวจริงๆนะเนี่ยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินเยอะๆเลยนะถ้าอร่อยก็กินให้หมดเลยนะโอเคไหม ขอกินบ้างได้ไหมอ่ะ โหแค่นี้ทำเป็นห่วง ไม่ให้กินแค่นี้นะ อย่าให้กินดีกว่าเม็ดเดียวอ่ะ โอ้โห ของตัวเองเหลือตั้งเยอะไม่แบ่งกันบ้างเลยเหรอ โอ้ นี่กินจนจะหมดเลยเหรอเนี่ย
อร่อยมาก
กินเก่งจังเลยเนี่ยตั้งแต่กินเบนไซรัปแล้วกินข้าวเยอะขึ้นมากเลยนะเนี่ย โอ้โห
หมดแล้วค่ะพี่
เกลี้ยงจานเลยเหรอเนี่ย
อร่อยมาก
กินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมกินอันนี้ด้วยนะคะนี่เบนไซรัปวิตามินตัวโปรดเลยใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่จิ๊บเทให้เอาไหม หอมไหม หอมก็กินเยอะๆเลยนะคะ ว้าวอร่อยไหมคะ
จิ๊บขาใครใครเขากินเบนไซรัปกันทั้งนั้นเลยสั่งซื้อที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ ก็ซื้อได้ที่ร้านวสันต์หรือร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ หรือสามารถสั่งได้ที่ Line @NutriMaster ก็ได้นะคะ ราคาขวดละ 225 บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ใครๆเขาก็กินเบนไซรัปกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่จิ๊บขาขอข้าวอีกจานนึงค่ะ
กินอีกเหรอเนี่ย